สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะ ขณะนี้เรามาส่องเลขที่ วัดบ้านกระชายนะท่านผู้ชมเนาะแอดมิน ขอนำภาพกับบรรยากาศดีๆแบบนี้นะท่านผู้ชมเนาะตอน8 โมงกว่าๆเนาะมาฝากท่านผู้ชม ที่ เรามาที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะแอดมินจุดธูปไว้แล้วนะท่านผู้ชมเนาะเมื่อสักครู่นี้ นี่นะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาดูด้วยกันนะครับสำหรับ ตัวเลขของหลวงปู่สวงที่บ้านกระชายนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูกันนะท่านผู้ชมว่าตัวเลขจะเป็นตัวอะไรเนาะสำหรับในงวดนี้3ตัวตรงๆนะท่านผู้ชมเนาะ อย่าลืมมากราบไหว้นะท่านผู้ชมเนาะวันนี้เป็นวันพระนะท่านผู้ชมที่แอดมินมาถ่ายทำเนาะแอดมินก็เอาของไปถวายหลวงตาเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ ก็เอาสปอนเซอร์เอาแลคตาซอยนะท่านผู้ชมสำหรับตัวแอดมินเนาะก็ นำไปถวายหลวงตาเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ ก็เลยมาขอตัวเลขกับหลวงปู่สวงไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะท่านผู้ชม หากใครแวะผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมมาขอพรกับหลวงปู่สวงที่บ้านกระชายได้นะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับหลวงปู่สวงที่นี่เนาะ ท่านก็ให้หวยถูกเรื่อยๆนะท่านผู้ชมเนาะ หากใครจะมาบริจาคค่าน้ำค่าไฟนะท่านผู้ชมเนาะก็เชิญชวนเนาะท่านผู้ชมมาที่นี่ได้เลยเนาะเดี๋ยวแอดมินก็จะบริจาคค่าน้ำค่าไฟด้วยเหมือนกันนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยว ถ่ายคลิปจบก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะที่ กระท่อมหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชมที่บ้านกระชายเนาะ เดี๋ยวเราก็มาตามต่อนะท่านผู้ชมกับตัวเลขทั้ง3ตัวของเราในวันนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ช่วงนี้คนที่ทำงานอยู่กรุงเทพนะท่านผู้ชมเนาะ ก็พากันกลับบ้านกันมาเยอะแยะกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมสำหรับ ในหมู่บ้านของตัวแอดมินเองเนาะก็คนมากันเยอะนะท่านผู้ชม จะมาดูด้วยกันนะครับสำหรับตัวเลขของเราที่ กระท่อมหลวงปู่สวงที่บ้านกระชายนะท่านผู้ชมเนาะ เราค่อยๆดูค่อยๆส่องไปด้วยกันนะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขที่บ้านกระชายนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขเนาะวันนี้ลมแรงนะท่านผู้ชม รู้สึกว่าอากาศหนาวก็กำลังจะลงมาอีกรอบนึงนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้ก็เลยมีลมแรงๆนะท่านผู้ชมที่นี่เนาะ เดี๋ยวมาดูตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชมนะคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปไม่ยาวนะเพราะแอดมินจะตัดให้สั้นลงนะท่านผู้ชม เพราะว่าท่านผู้ชมจะดูจบรวดเดียวนะท่านผู้ชมเนาะไม่ต้องเสียเวลานานเนาะ กับบรรยากาศเย็นๆตอนเช้านะท่านผู้ชมนะ2 โมงกว่าๆที่บ้านกระชายนั่นเองนะท่านผู้ชม ขอทุกท่านมีโชคมีลาภนะท่านผู้ชมเนาะขอให้มีโชคมีลาภกันในงวดนี้นะท่านผู้ชม ถูกหวยถูกลอตเตอรี่เนาะก่อนปีใหม่นะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าจะได้มีเงิน ไปจับจ่ายใช้สอยในช่วงปีใหม่นะท่านผู้ชมเนาะทุกวันนี้หมูแพงนะท่านผู้ชม หมูแพงมากท่านผู้ชมกิโลละ200นะทุกวันนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ก็ใช้จ่ายกันอย่างประหยัดนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับ อะไรที่ไม่พอซื้อเราก็ไม่ต้องซื้อนะท่านผู้ชมเนาะ อยู่อย่างพอเพียงนะท่านผู้ชมแล้วเราจะ ไม่ลำบากนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับสำหรับตัวเลขทั้ง3ตัวที่กระท่อมละสังขารนะท่านผู้ชมเนาะ ไม่ใช่สิท่านผู้ชมกระท่อมหลวงปู่สวงเนาะ แอดมินก็พูดไปนั่นนะท่านผู้ชมนะเอ๊ะ <laughs> เป็นอะไรสำหรับแอดมินขึ้นมาอีกก็ไม่รู้นะท่านผู้ชม <laughs> กระท่อมหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชมเนาะ ไม่ใช่กระท่อมละสังขารนะท่านผู้ชมแอดมินก็พูด เตลิดตะเลยไปแล้วนะท่านผู้ชมเนาะต้องขออภัยกันด้วยนะท่านผู้ชม อาจจะตื่นเต้นก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะเพราะเห็นคนที่มาจากกรุงเทพมาเยอะนะท่านผู้ชมเนาะ ด้านบนเป็นเลข9นะท่านผู้ชมเนาะตัวที่2เป็นเลข0นะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวมาดูตัวที่3ด้วยกันนะครับว่าจะเป็นตัวเลขตัวอะไรเนาะ เราติดตามไปด้วยกันนะท่านผู้ชมสำหรับในวันนี้เนาะ ที่กระท่อมหลวงปู่สวงที่บ้านกระชายนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ คุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพมัตกรทางช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชมภาพและเสียงบรรยายโดยแอดมินเทพมัตกรนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูตัวที่3ไปด้วยกันนะครับสำหรับตัวเลขเนาะ เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม ตัวเลขออกมาครบเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขที่นี่นะท่านผู้ชม 909นะท่านผู้ชมเนาะ หรือจะเป็น905ก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะ909หรือจะเป็น905ก็ได้นะท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยเนาะ อย่าลืมนะท่านผู้ชมนะ3ตัวตรงๆที่หลวงปู่สวงนะท่านผู้ชม909หรือจะเป็น905ก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชมเนาะ อย่าลืมตัดตัวเลขซื้อนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ9009นะท่านผู้ชมหรือจะเป็น99หรือจะเป็น0550ก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่า โชคดีมีลาภนะท่านผู้ชมเนาะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ก่อนสิ้นปีนะท่านผู้ชมเนาะสวัสดีครับ